ยังคงครอง JJK BTS ติดอันดับบอยกรุ๊ปที่มีการค้นหามากที่สุดใน YouTube ในเกาหลีใต้ สวัสดีทุกคนค่ะ นาทีนี้ไม่พูดถึงหนุ่มคนนี้คงไม่ได้ นั่นก็คือหนุ่มจอนจองกุ๊กวัย 24 ปี หนุ่มหล่อจากปูซานคนนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เขามีความเป๊ะปังทั้งรูปร่างหน้าตาและความสามารถที่ล้นเหลือ ทั้งการร้องเพลง เต้น แรปแต่งเพลง ด้านกีฬาวาดรูป แข่งขันต่างๆนะคะ โดยรวมก็คือจองกุ๊กเขาทำดีมาโดยตลอด ล่าสุดเลยค่ะ เขายังคงครองตำแหน่งนี้ต่อไป จองกุ๊ก BTS ติดอันดับสมาชิกบอยกรุ๊ปที่มีการค้นหามากที่สุดใน YouTube ในเกาหลีใต้ เข้าบนแอป YouTube search ชื่อจองกุ๊ก BTS อย่างเดียวแน่นอน อีกหนึ่งฉายาของจองกุ๊กนะคะก็คือเจ้าพ่อโซสเอาเจ้าพ่อ SNS King นั่นเองค่ะ ถือว่าสถิติสำหรับไอดอลเคป๊อปนี้นะคะ มีการค้นหามากที่สุดใน YouTube Worldwide เป็นเวลา 5 ปีติดต่อกัน เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ จองกุ๊กได้ติดอันดับท็อป 10 นะคะ สมาชิกบอยกรุ๊ปที่มีการค้นหามากที่สุดในเกาหลีใต้บน YouTube นะคะในปี 2564 ซึ่งแสดงความนิยมอย่างสูงนะคะ แบบไร้ที่ติในประเทศบ้านเกิดของเขานั่นเอง อันดับที่ 1 ค่ะ ตกเป็นของจองกุ๊ก BTS อันดับที่ 2 ตกเป็นของ V BTS อันดับที่ 3 ตกเป็นของ G-Dragon วง Big Bang อันดับที่ 4 จิมินวง BTS อันดับที่ 5 แบ็คฮยอน EXO อันดับที่ 6 แทมิน SHINee อันดับที่ 7 ชูก้า BTS อันดับที่ 8 ชาอึนอู ASTRO อันดับที่ 9 คยูยอนซูเปอร์จูเนียร์อันดับที่ 10 มิโนวินเนอร์ จองกุ๊กนะคะได้ติดอันดับที่ 1 ใน YouTube เกาหลีใต้ แสดงให้เห็นถึงนะคะว่าชาวเน็ตนั้นหลงรักเขามากแค่ไหนทำให้ชัดเจนนะคะว่าเขานั้นเป็นตัวเลือกอันดับที่ 1 ของเขา จองกุ๊กนะคะยังได้รับเลือกให้เป็นไอดอลเคป๊อปที่มีคนรักมากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ในเกาหลีใต้ค่ะ ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาจากการสำรวจนะคะโดยชาวเน็ตเกาหลีใต้ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ จองกุ๊กยังถือว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งทวิตเตอร์อีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่มีทั้งยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ ยอดรีทวิตนะคะ ยอดรับชมที่สูงที่สุดในตอนนี้อีกด้วยค่ะ แถมยังมีการค้นหาบน YouTube ที่สูงที่สุดในช่วงปีแรกนะคะในปี 2021 และยังมีสถิติอีกมากมายหลายเรื่องด้วยกันค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ